นี่ มาแล้วครับพี่น้องครับ เล่นอยู่สนามโรงเรียน ทางหนึ่งเป็นภูเขาเลย โอ้ยบรรยากาศมาสุดยอดดีเลย นี่แหละครับ บรรยากาศแบบ ผมมักเลยครับแบบนี้ เวทีทำการแสดงนะครับตอนนี้ช้าหน่อย อีกบ่กี่นาทีแล้วครับตอนนี้ โอ้แต่6 โมงแลงนึงครับพี่น้องครับ 18:13 น.โอ้ยข้าเจ้ามาปูสาดถา สีมีซื้อ เมียหน่อยบอสโจบ่มื้อนี้ โอ้ สวัสดีครับคุณแม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กินข้าวแล้วบ่
กินแล้วจ้ะ
กินแล้ว
พ่อไม่กินพ่อ
นี่
กินแล้วบ่ถึงบ่ทันได้กิน
เปิดบรรยากาศแหม่ขึ้นเล่นอยู่กลางหุบเขาคักแท้เฮ้า
อยู่นี่
นั่งวะ คุณแม่
ครับคุณเขา
เออ
ท่านนี่เขา
บ่เคยเห็นจักเที่ยนี่นี่คันบ่มาทางนี่
ครับผม
บรรยากาศก็ดี
อยู่วงสาวหน่อยนี่ล่ะแม่
บ่เพิ่นเป็นหยังที่บ่เคยเห็นว่ามีหูคือบ้านเฮาหัวเนาะ บ้านเพิ่นบ่มีหู
บ้านอื่นบ่มีผู้ดิ
เหาะดีตาย
ขอนแก่นสารคามบ่มีสารคาม มีอันมีโยมันทางบ่อยู่ได้เคยอยู่ไกลจังซี่อีกเที่ย
เอออันนี้สัมผัสมอๆเลยเนี่ยติ
แม่น
ออกแค่นี้ก็ยังขึ้นไปภูเลย
เออ
ไปเลยมันบ่ว่ากัน
อยู่นี่เป็นอำเภอเชียงคานแม่นบ่แม่ ขึ้นเชียงคานบ่
เปียขึ้นเชียงคาน
มาแตะไกลบ่นี่
บ่ไกล
มา
นี่ไปหาบ่ไกล
ว่านี่งานหยังเขาเจ้าเนาะ
อันนี้นะงานประจำปีเพิ่นว่า
ประจำปี
ได้ยินว่างานประจำปีเพิ่น
หมอลำมีวงเดียวนี่ล่ะเล่นอยู่เมืองเลยมื้อนี้เขาว่า
เนอะ
มีหมอลำวงเดียวนี่เขาคนมานี่เบิด
มา อุดรก็มาเมื่อกี้นี่อุดรก็มา
บ้านอันนั้นอีกเนาะ
มาเจอกันอยู่นี่หม่องจอดรถน่ะ
สิมีหม่องจอดรถให้คนสมบหยังเนี่ย
ผมก็ว่าพากันแย่งกันจอดเสียค่าจอดค่าหยัง
จอดอยู่
โอ้ยบ่มีหม่องจอดแท้แน่นอน
บ้านนี้จอดกับฮอดที่บ่งบ่งเสี่ยวออกคุณแนวรถนะ
จะจอดลึกไหลแม่นแล้ว ประกาศหาแล้ว
จอดมาแต่อุดรก็มีเด้
อุดรก็มาหลายคันมาน่ะ
เราเป็นห่วงรถเท่านี้เนาะ
เย็นเย็นอยู่เดือกมากก็จีเย็นก็นี่อยู่นี่นี่
หนาวที่ตายเนี่ยบ่ว่าแต่ว่า
เอาเริ่มหนาวแล้วทีแม่ทางนี้
มันหนาวมาสองสามมือมาเนี้ย
สองสามมื้อมาเนี่ย
แต่ก่อนมันก็บ่หนาวมันฮ้อนต้องสามมือแบบนี้หนาว
อุณหภูมิมันลง
ยังไม่กินพร้อมกันนะ
ถือว่าแคบอยู่นี่นี่
ครับ
คันว่างานฟรีนี่ถือว่าแคบครับ
ครับผม
ว่าก็บ่พี่ก็ซอยเพิ่นผู้ละ50 บาทอยู่
ว่าได้ซอยกันเนาะ
ซอยเพิ่นผู้ละ50 บาท
พอเขามากินพี่เลยวันเถาะ
ห่อข้าวมาหอมย่านบ่ได้นั่งนะ
เอ
รู้จักบ่เสืออยู่ตรงไหนพูนนะ
เออ
เงี้ยแท้แลอยู่
เออ
ยังบ่ได้เห็นนะ
อันนี้ได้ยินข่าวทางไหนแม่ว่ามีหมอลำเนี่ย คือเขาเจ้าจักเองโลด เออพุ่นน่ะพุ่นน่ะพะนะ ระวังสาดเสียเด้อ
ว่าแล้วมันคือเขางอกช่องอีมาเด้
เออ
งอกขนาดน้องจะไปไม่ได้ เจ้าอยู่ไหนไม่ใช่เอาพูนอยู่นั่นหน้าคนหนังแท้แลเฮียจะห้ามาเดี๋ยวนี้เนี่ย
มาก็ให้
ยายกุ๊กมาเขาเลยเพิ่นหูมาก็เลย
พวกป้าจิ๋มอยู่ว่างนะว่า
ภาษาเลยครับพี่น้องครับ
ฟังรถภาษาเลยบ้านเนี่ย
เนี่ยภาษาเลย
แม่
ยายมันเขาคนใต้ใต้เด้บัดเนี่ย
พอหยุดพอหยุดเหรอสัมภาษณ์
ใต้กับไทยเลย
น่าใหญ่พักรถเนี่ย
ผู้ข่อยไปไทย
หมู่เจ้าว่าได้เบิ่งอัน
คนใหญ่แหลมเด้
คือไฟหมู่เจ้าบ่
ไปเห็นยายแหลมไป
เห็นแล้วไปถ่ายรูปน้ำแล้ว
ว่า
เออถ่ายแล้ว
ให้เข้าห้องน้ำไปไม่ใหญ่เข้าบ่
ถ่ายรูป
คนมา
มาจะคน
กินข้าวกินน้ำมาแล้วบ่แม่เอ้ย
กินแล้วกินกับนี้นะ
โอ้นั่งกินอยู่แล้วนี่แหละเจ๊พอมาพร้อม
ซื้อกับข้าวซื้อข้าวแข็งแข็ง
เออ
เอาซื้อข้าวเนี่ยเนี่ยกับลูกชิ้น
เออธรรมดาละ
ขนาดก็ให้ปะ
ว่าเป็นศาสตร์นี่ครับมีแต่ผายางเลยล่ะปูอยู่นี่ <laughs> วันนี้งานเบิ่งฟรีครับ งานชมฟรี โอ้ยมีแต่สัตว์ตัวใหญ่ๆตัวนี้ไหม โอ้ยมาตะบ้านไหนเนาะสองคนนี่
เอาดีเด้บันบอสโจมาเลยสวัสดีครับผมผู้จัดการ
ค่ะบอส
เนี่ยแล้วถามหาบอสว่ามาไปนี่เด้ผู้จัดการ
นี่ตี
ผู้จัดการนั่นบอสโจ
เนี่ย
เออแสดงว่าเรามาแล้ว
โอ้ยคือเนี่ยที่บอสโจน่ะ
บอสผู้จัดการ
ตีนึกว่าบอสโจคือบ่เป็นผู้จังซี่
บ่อันนี้อันฉีขาเพิ่นครับ บ่แม่นเพิ่น
อย่าไปว่าขี้ขาดพอ
พวกเพิ่นน่ะ
คนใส่
เพิ่นบ่รอคือผมบอสโจ
ไปใส่รถเพิ่นไปใส่
อู้ทางหลังบ่ทันมาดอกก่อนสิมาพร้อมกันสิกับบัดชีวดล
เจ้าไปไทยเอาหมู่เจ้าบ่ได้ไปกันขอนแก่นติ
มาหาขี้ขากัน
มา
ขี้ขา
บ่ได้เข้ากล่องน้ำเขาดิ
ยังว่าไปบ่ไปเบิ่งงานอยู่
บ่บ่ได้ไป
คืนบ่มีดอกทู่ผู้จัดการเอ้ยลงบ่ได้ดอกพี่น้องจังถ้าเบิ่งสัมภาษณ์
นี่ถือว่ามี
จังสัมภาษณ์
แสดงว่าดีแท็กก็บ่มีคือกัน
มีแต่ AIS
เอาอัน
มันเขียนว่าไงนี่
AIS มื้อนี้
บรรยากาศคือดีครับแท้
เอ้ย เริ่มสตาร์ทแล้วเนี่ย สตาร์ทหนาว
เริ่มหนาวแล้วบ่แม่
แม่น พุ้นน่ะ สองชั้นสามชั้นพุ้นน่ะ ตัวนึงพุ้นน่ะ ตัวบักใหญ่พุ้นน่ะ
อันอยู่ไกลภูไกลผาสิมีเสียจักเทื่อบ่
บ่ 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 บ่
มื้อนี้เพิ่นผู้น้อย
ไป ฟัง 6 7 ปี 8 ปีแล้ว หาก็มีเนี่ย
หมอลำเนี่ย
หาก็มี เพราะว่า ตอนไอ้คำผุนละมิดเป็นบ่ มาซัดกันหน้าเวที อากลากเลยบ่ได้เบิ่ง บัดนี้บ่ได้เบิ่งซะเนาะ ตำรวจก็บ่เล่นแล้วเนาะ กำลังเต้นโชว์อยู่แม่
ฆ่ากัน
บาดเบยหน้าเวทีเลย อยู่ข้างแกนั่น หาฝรั่งมันเนี่ยซั่น กูเสียเงินไป 700 800 กูบ่ได้เบิ่งฮอดหมอลำ แต่บ้านนี้ เพิ่นเก็บเงินนะ คนละ 600-700 แม่น
สมัยนั้นบ่น้อยบาทนี่
อุ้ย เดี๋ยวนี้เนี่ย
10 ปีขึ้นหลังเนี่ยบ่น้อยบาท
แม่น บ่แม่น 7 ปีนี่แหละบ่ฮู้ เพิ่นว่าภายใน 5 ปีถึงจะให้จัดงาน
อันนี้ก็ครั้งแรกคือกันที่นี่ หมอลำสาวน้อยมาเล่นเมืองจังหวัดเลยนี่ มื้อแรกเลย
ได้ยินข่าวว่า ถ้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเล่นที่ใด ไม่มีการเกิดเหตุว่าเสีย
เออ
แม่นบอก
ครับ
โอ้
อำตีก็กระเปาะหัวมันโลดตัว
เออ
บอกว่ามันสิยิงกันน่ะ มันว่า มามึงมา มามึงมาจังเสีย มันก็เลยนี่กัน คู่จังได๋กันบ่ฮู้ มันก็ฆ่ากันซัดเจ้าหน้าเวที ตั้งแต่พากันกลับบ้านองลองแรงตัว
ปีจำปานั่น
อันนี้เพิ่นปูสาดตั้งแต่ลูกสาวเขากลับกรุงเทพฯเนาะ อีแม่ เพิ่นปูสาดตั้งแต่ 3 โมงเช้าพุ้นพะนะ
บ่ ว่าสิมาถามอยู่ ทางนี้คือมีแต่สาดผืนใหญ่ๆแท้ซั่นนี่ คือบ่คือทาง ถ้าสาดบ้านแพงว่ามันใหญ่แล้ว ทางนี้ยังใหญ่กว่าบ้านแพงอยู่ติ มัน
โอ้ ซ้ำบ่นำก้อนหินพุ้นน่ะ มีแต่ก้อนบักใหญ่พุ้นน่ะ
เออ จักไปขนมาแต่ไสติ ก้อนหิน
อันน่ะ
เอามาทับสาดน่ะ
นี่เห็นในยูทูบเนาะ บางสถานที่ คือเขียนป้าย ห้ามโยกย้ายเสื่อ เพราะว่าเห็น
โอ้ย หมู่บ้านทางคักตัว
ที่ใด
เขามาเขียนป้ายใส่สาดไว้ เมียน้อยบอสโจพะนะเขาว่า
โอ้ อดสว่าเนี่ย
ลองเบิ่งนั่นแหล้ว แม่นบ่แม่นสิติดลิขสิทธิ์บ่แล้วติหน้าเอ้ย คือเสียงเพลงคักแน่แท้
บ่เข้าเด้
แม่นบ่
แต่ว่าเจ้าเปิดอยู่ไส เปิดอยู่นี่บ่
บ่ ผมได้เสียงมา
เปิดมาแต่พุ่นก็มาแล้ว แต่ว่าคันเปิดอยู่นี่บ่มา คันเปิดอยู่นี่มันสิตัดเข้ามาอีก
เอา ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อ สำหรับคลิปนี้ครับ มาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องด้านหน้าเวทีครับ นี่อีแม่กับหลาน โอ้ หลานหน่อย
นี่อยู่ได้แล้วมัน
เอาครับ
หลานน้อยมานั่งฟังลำ
นี้
จ้ะ